แปดอาหารบำรุงสายตาทำให้สายตาของเราเนี่ยชัดเจน มีอะไรบ้าง หลายคนมีคำถามมาถามพี่ปลามากเลย พี่ปลาทำยังไงดีโอ้โหตามันล้าใช้สายตามาตลอดเลยเลยต้องกินอาหารอะไรบำรุงบ้าง อ่า ก่อนอื่น อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของคนที่สนใจทำ YouTube เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาลุยกัน พี่ปลาบอกเลยว่าพี่ปลาเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็ยังเป็นพวกเราใช้สายตาเยอะมาก สายตาของเราที่ต้องจ้องมองคอมตลอดทำให้ไงตาเราล้า ตาเรารู้สึกว่ามันมันเหนื่อยอะตอนนี้พี่ปลามีอาหารที่จะแนะนำว่าแปดอาหารนี้ช่วยบำรุงสายตาเราได้มาฟังกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งกีวีกีวีบำรุงอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนกีวีมีสารลูทีนและซีเซนทีน ซึ่งบอกเลยว่าช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคตา เช่นป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก ป้องกันโรคต้อกระจก โรคจุดรับภาพเสื่อมและก็ตาฝ้าฟาง สอง ฝรั่ง โอ้โห หลายคนคงชอบและฝรั่งมีประโยชน์มากมาย เกี่ยวกับบำรุงสายตาอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนฝรั่ง ฝรั่งมีประโยชน์มากมายในเรื่องของการบำรุงสายตา พี่ปลาอยากจะบอกว่า ฝรั่งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะช่วยในการมองเห็น ทำให้ดวงตาของเรามีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา ลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตา ลดความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจกและป้องกันโรคตาบอดกลางคืน สาม สวรส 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 คนชอบกินสวรสมันเปรี้ยวๆมันดีมากและประโยชน์มีอะไรบ้าง แน่นอนเลย สวรสมีวิตามิน เอ และยังมีสารฟลาโวนอยด์อย่างเบต้าแคโรทีนอีกด้วย จึงช่วยป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลาย และช่วยบำรุงสายตาจากอาการเมื่อยล้า และบำรุงดวงตาให้สดใสแข็งแรง สี่ แคนตาลูป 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 อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ลูทีน ซีเซนทีน ที่เป็นตัวช่วยชะลอความเสื่อมถอยของเลนตา โอ้โห บำรุงสายตา และช่วยในการป้องกันการเกิดโรคต้อกระจก และที่สำคัญคือ ยังมีความหวานของน้ำตาลธรรมชาติ รวมถึงสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย เช่นวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโซเดียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุเหล็ก โดยแคนตาลูป หนึ่ง ชิ้น น้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ให้พลังงาน สี่สิบ แคลอรี่ ซึ่งแคนตาลูปที่ปลูกในช่วงประมาณ ช่วงเดือนเหล่านี้ล่ะค่ะ จะมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และ บี สี่ มากเลย เรียกว่าอร่อยมากๆ ที่สำคัญ อ่า กินแคนตาลูปเราต้องมีข้อควรระวังและข้อควรระวังนั้นคืออะไร พี่ปลามาบอกแล้วฟังเลย ข้อควรระวังไม่ควรรับประทานแคนตาลูปติดต่อกันนานจนเกินไป เนื่องจากแคนตาลูปเป็นผลไม้ที่ดูแลยาก มีปัญหาเรื่องโรคต่างๆ และแมลงต่างๆมากมาย เชื่อไหม การปลูกแคนตาลูปพี่ปลาอยากจะบอกเลยเขาจะใช้ยาแรงแล้วก็ฉีดบ่อยมากเลย วันดังนั้นเวลารับประทานเราต้องระวังเรื่องการสะสมของสารตกค้างต่างๆ อ่า ต่อมา อาหารต่อมาคือข้อห้า ลูกพลับ ลูกพลับเป็นอาหารที่อร่อย โดยเฉพาะลูกพลับเกาหลี หรือลูกพลับของคนไทยก็อร่อย แล้วมีประโยชน์อย่างไรเกี่ยวกับการบำรุงสายตา มาฟังกันเลย แน่นอนลูกพลับอุดมไปด้วยลูทีนและซีเซนทีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อดวงตา โดยใช้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตา พี่ป้าบอกเลยโหโรคตา ไม่ว่าจะเป็นโรคต้อกระจก โรคจุดรับภาพเสื่อมตาฝ้าฟาง ลูกพลับแห้งมีวิตามินเอมากกว่าลูกพลับสดถึงสามเท่า จึงสามารถช่วยผู้ที่มีปัญหาทางสายตาได้ อันเกิดจากแสงโทรศัพท์มือถือ หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ เอา ลูกพลับอร่อย เรามาฟังเลยสิบประโยชน์ของลูกพลับมีอะไร เวลาที่เรารับประทานเราจะรู้สึกมันอยากกิน เพราะมันทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์มาฟังกันเลยสิบประโยชน์และสรรพคุณของลูกพลับ หนึ่ง ช่วยลดความดันโลหิตสูง ลูกพลับอุดมไปด้วยสารแทนนิน จึงช่วยลดความดันโลหิต สามารถขยายหลอดเลือดและลดแรงดันเลือด ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดที่ดี ลูกพลับยังมีโพแทสเซียมสูง จึงช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจด้วย สอง วิตามินซีสูง ลูกพลับหนึ่งผลจะมีวิตามินซีถึง หกสิบหก มิลลิกรัม เท่ากับมีวิตามินซีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนญี่ปุ่นนิยมทานลูกพลับเพราะมีวิตามินซีสูง ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ต่อต้านพวกแบคทีเรียและไวรัสอีก ข้อที่สาม มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง หูลูกพลับนี่ดีจริงๆ สารต้านอนุมูลอิสระนี้สูงมาก แน่นอน ลูกพลับอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด เช่น เบต้าแคโรทีน ลูทีน ไลโคปีน สารเหล่านี้จะช่วยชะลอความชรา จุดกระรอยเหี่ยวย่น ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่ง สี่ บำรุงสายตานี้เลยสำคัญมากๆเลยที่ทำให้เราต้องรับประทานลูกพลับ ลูกพลับช่วยบำรุงสายตาให้เราด้วย ลูกพลับอุดมไปด้วยลูทีนและซีเซนทีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อดวงตา โดยช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคตา ได้แก่โรคต้อกระจก โรคจุดรับภาพเสื่อมตาฝ้าฟาง ลูกพลับแห้ง มีวิตามินเอมากกว่าลูกพลับสดถึงสามเท่า จึงสามารถช่วยผู้ที่มีปัญหาทางสายตา อันเกิดจากแสงโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วย ห้า โอ้โห ลูกพลับทำให้ระบบขับถ่ายของเราดี ลูกพลับมีเส้นใยอาหารหรือกากอาหารจำนวนมาก จึงช่วยในการทำงานของระบบลำไส้ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายของเสียได้ดี ลดอาการท้องผูก โรคริดสีดวงทวาร หากกินลูกพลับเป็นประจำก็จะช่วยแก้อาการท้องเดิน ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ระบบขับถ่ายก็จะทำงานได้ปกติ ข้อที่หก ลูกพลับช่วยในเรื่องการลดน้ำหนัก ลูกพลับแคลอรี่น้อยและไขมันต่ำ ในเนื้อลูกพลับยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารจำนวนมาก จึงเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้ดี เพราะทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว อยู่ท้องไม่หิวบ่อย เจ็ด ป้องกันโรคมะเร็ง ลูกพลับสดและลูกพลับแห้งมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี และสารฟีนอลิก ได้แก่คาเทชิน แกโลคาเทชิน ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ข้อที่แปด อ่า ลูกพลับช่วยลดอาการปวดประจำเดือน อ่ะ ผู้หญิงฟังแล้วจะต้องรับประทานกัน มันช่วยได้เยอะเลย แน่นอน แค่กินลูกพลับวันละหนึ่งผล สามารถช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ ข้อที่เก้า ลูกพลับช่วยลดการขับเสมหะ เรียกว่าลดเสมหะของเราเยี่ยมมากเลย ใครๆที่มีเสมหะมาก แค่นำลูกพลับมาบดผสมกับน้ำผึ้งก็จะมีคุณสมบัติช่วยลดเสมหะได้ดีมาก ข้อที่สิบ เป็นยาบำรุงกำลัง บอกเลยถ้าใครรับประทานลูกพลับ อื้อหือ เท่ากับเราได้รับประทานยาบำรุงกำลังที่ดีเลย คราวนี้เรามาดูอาหารตัวที่หกคืออะไร อะโวคาโด โอ้โห อะโวคาโดมีประโยชน์จริงๆ มาฟังกันเลย แน่นอน อะโวคาโดมีวิตามิน เอ สารแคโรทีนอยด์ สารลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพของดวงตา จึงเหมาะกับคนที่ต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคทางดวงตาได้ ป้องกันการเกิดต้อกระจกโรคจอประสาทตาเสื่อม และที่สำคัญเรามาดูอาหารชนิดที่เจ็ดกันว่ามีอะไรบ้าง อาหารชนิดที่เจ็ดที่เป็นอาหารสำคัญของเราคือ มะละกอสุก อ่ะ มะละกอสุกมีประโยชน์อย่างไร มะละกอสุกเป็นผลไม้ที่มีเบต้าแคโรทีนสูง จึงช่วยป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา โรคจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุ และลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อกระจก และป้องกันโรคตาบอดกลางคืน ข้อที่แปด มะม่วงสุก โอ้โห เข้าใกล้หน้ามะม่วงแล้ว เราอย่าลืมรับประทานมะม่วงสุกกัน มะม่วงสุกอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และเบต้าแคโรทีน จึงช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคเกี่ยวกับดวงตา ภาวะตาแห้ง โรคต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อม อีกทั้งยังช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืน มันสุดยอดมากๆเลย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลย หูย สิ่งต่างๆ เราไปเลือกรับประทานกัน ซึ่งมันมีประโยชน์กับดวงตาของเรา แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วเรามาดูแลสุขภาพด้วยกัน อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพพร้อมกับพี่ปลาลุยพันเอ็ก